สวัสดีครับแชมป์ครับ วันนี้พวกเราก็มาอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ กับช่อง happy
ทีวี
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็แค่ช่วงนี้พวกเราห่างเหินการแข่งขันกันมานานนะครับผม
ใช่
ใช่ไหมฉะนั้นวันนี้พวกเราจึงมีการแข่งขันการกินเผ็ดด้วย มาม่าเผ็ดเกาหลีครับผม นี่ครับผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะกินหมดก่อนนะครับเผ็ดขนาดนี้นะครับผม รู้แล้ว
ตายแล้วเนี่ย
ก่อนอื่นพวกเราก็มาฟังกติกาก่อนนะครับนักกีฬาทั้งหลาย วันนี้นะครับพวกเราก็จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีโดยไม่ใช้ช้อนนะครับ
เราจะใช้อะไรอ่ะกินยังไง
ใช่ดิ
เราจะใช้ปากกินจากจานเท่านั้นนะครับผม
ฮะ
แต่อนุโลมไหมครับ สามารถใช้มือจับจานขึ้นมากินได้ครับผมนั่นแหละครับผมอนุโลมแล้วนะครับ
คิวขี้โกงอ่ะคิว
นี่
มีต้องประจำตัวคิวขี้โกงอ่ะ
ไม่ใช่ซ่อม จอบ
อะไรอ่ะ
ขุดทีนี่ถ้วยเป็นรูเลยอ่ะ
โอ้กระต่ายชัด
เข้าใจกติกานะครับนักแข่งทั้งหลาย
เข้าใจแล้ว
แต่
อะไรอีกอ่ะ
ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ
ฮะยังมีอีกเหรอ
ใช่ฮะถ้าเกิดว่ากินมาม่าเผ็ดเกาหลีเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องอยากกินน้ำใช่ไหมล่ะครับ
ใช่
ใช่
เผ็ดอ่ะหรือว่าห้ามกินน้ำอีกล่ะ
กติกาของผมอ่ะมันไม่โหดร้ายขนาดนั้นหรอกครับแต่ก็แค่ต้องเป่าแป้งแล้วคาบเหรียญบาทขึ้นมาให้ได้ครับผมถึงกินน้ำได้
นี่ขนาดไม่โหดร้ายนะเนี่ย
ใช่ฮะ
กินแป้งเข้าไปด้วย
ใจดีนะครับเนี่ย
กินแป้งเข้าไปอ่ะ
ถ้าเกิดว่า
เยอะมาก
ถ้าเกิดว่าโหดร้ายนะครับผมให้ไปกินน้ำที่ภูเขาเอเวอเรสต์แล้วครับผม นี่ครับผมถ้าคุณหิวน้ำครับคุณจะแบบนี้ครับ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
เฮ้ย
เหรียญครับ
เลยเกลือนะแชมป์นะ
โอ้โห
เอาไปเลยเกลือไปแชมป์ไป
นี่ครับผมแล้วเราจะเทแป้งไหมครับ นี่ครับแล้วเราก็ต้องเป่าแป้งครับแล้วคาบขึ้นมาครับผม
ตรงนี้ด้วย
ผมว่านะครับแค่เป่าแป้งก็น่าจะหายเผ็ดแล้วผมเชื่อฮะ
ใช่หายเผ็ดแน่นอนอิ่มแป้งด้วย แล้วมันจะไม่เละหรอ
นั่นไงครับ เรา มีรางวัลให้ครับ
เฮ้ย หนูไม่สวยแล้วเนี่ยของเรา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะครับผม
หนูไม่
เราจะให้สำหรับผู้ที่ชนะเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
เกือบขาดแล้วครับผม อันดับแรกก็ต้องมาม่าก่อนนะครับ
เปิดแป้งเรียบร้อย
มาครับเรามาปรุงกันเลย
เฮ้ยไป
ลอกไงครับผม มาม่าพร้อมแป้งพร้อมน้ำพร้อมเพื่อรางวัลเริ่ม มาแล้วฮะ
โอ้
สีนะครับผมพิจารณาสีก่อนกินนะครับมา
หนึ่งสองสามเริ่ม
ใครอยากโกงนะยาวเข้าจมูกนะไม่เอานะ ขี้เกียจพาเข้าโรงพยาบาลอีก
ไม่กินนานก็เผ็ดเลย
ตอนนี้ก็ได้เดียวไงเนี่ย
โอ้ยคำแรกเนี่ย น้ำตาคลอเลย ขนาดไม่กินเผ็ดอยู่แล้ว วิเผ็ดอ่ะ เผ็ดอ๋อเผ็ด
พี่แชมป์ไม่กระโดด
อาสู
อันนี้หิวน้ำอ่ะ
แป้งก็จมูก กินแป้ง
ไอ้ดาแล้ว
ไม่ได้อะ กินต่อแล้วกินต่อแล้ว
คิวได้เหรียญยัง ผักแดง นี่เราแย่งกันเอาเหรียญ อดา
โอ้โหแป้งเขาได้อยู่
ได้มาแล้ว เฮ้ยศูนย์ ได้เหรียญยัง
บอกเลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะ
คิว
เฮ้ย คำเดียว มันเข้าแป้งมันเข้านี่หนูมาเลยอ่ะ เกมอะไรของฉันเนี่ย
ได้เหรียญนะ ไม่มีใครได้เหรียญเลย คืออะไร เอาแป้งเอาเหรียญได้ ไม่ได้กินน้ำบอกให้ ไอ้สูได้กินน้ำคนเดียวข้างหลังคืออะไรอ่ะ
ไม่มีใจไหมเข้าเลย
ไม่กินละไม่กินน้ำต่อ
กินสุดท้ายกินหมดเลยนะ
ฮะเฮ้ยโอ้โหมีคนได้รางวัลด้วย
หนูต้องกินน้ำให้ได้ไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ น้ำลายยืดหมดแล้วอะ หมดแล้วโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เหลืองปะ อ้าว เผ็ดคนเดียวดิ
คืออะไร เป็นไง
น้ำตาแทบไหลนะกว่าจะ มันหยิบเหรียญไม่ได้อ่ะ
ผมก็ไปหมดเลยแป้ง
มันเผ็ดมากอ่ะ
แต่ได้กินน้ำอยู่คนเดียวนะ แต่และชนะด้วย นี่อะไรเนี่ย
เผ็ดมากแป้งเหรียญเหลินก็ไม่ได้
เฮ้ยไปไหนแล้วน่ะ พี่แชมป์เป็นไงคะ ดูดีกว่าใครกินเหลือเท่าไหร่เนี่ยดูพี่ประดายังเต็มหรือพี่สุเกลี้ยงไงโอ้โหยิ่งกว่าสูบอีกนะเนี่ยนะ พี่แชมป์เพิ่งได้กินมะเนี่ยโอ้โห
มันไม่ได้กินเลยแม่คือ
พี่ เวย์เกือบหมด
ตอนนี้หยิบเหรียญอะแป้งมันรูดเข้าคอ
หนูก็เหมือนกันคือแบบเต็มจมูกเลยกินไม่ไหวแล้ว
ไม่มันหน้าอย่างเงี้ย
สรุปใครได้รางวัลเนี่ย
เออ
พี่สุ
ไม่แข่งแล้ว
แกะเลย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 อยากรู้อะไรรางวัลเร็ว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 
อะไรนะ
เย้
โอ้
เฮ้ยกล่องใหญ่
กาแฟ เอาไปกิน
อะไรอ่ะ
แกนะ
แกะเล
ไม่แปลดูอ่ะ
ย
เอากาแฟไป
โอ้ แล้วอะไรอ่ะ
อะไรน้ำผลไม้เหรอ น้ำผลไม้ อ้าวเมื่อเราเผ็ดเราก็ต้องกินน้ำ
แก้เผ็ดแก้เผ็ดใช่แก้เผ็ด
อ่านด้วยอ่านด้วยแบ่งเพื่อกินด้วย
เย้
ใจดีขนาดไม่ได้เหรียญนะเนี่ย
ดีมากเลยอ่ะใจดีจังเลย
คุ้มไหมเนี่ย
สุดใจดีนะว่าแม่ทุกคนเนาะเนาะเนาะ
พี่คิวเป็นไร พี่คิวเป็นไรพี่คิว
เกือบอ้วก เกือบอ้วก
จริงๆแล้วนะที่เห็นทำท่าเผ็ดกันนะมันคือการแสดงนะผม
ใช่
ไม่เผ็ดเลย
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 จิ๊บจิ๊บไม่เผ็ดเลยไม่เผ็ดเลยเลย
จริงๆเราไม่เผ็ดใช่ไหมมาม่าเกาหลี
ใช่
ใช่ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเลยค่ะ
ไม่เผ็ดเลยหมู
ก็ผมก็จะยกให้สูตรเป็นคนเดียวนะเพราะว่าสูตรเป็นที่หนึ่งนะผม
มันไม่เผ็ด
ของแถมครับของแถม
โอ้โห อะไรเฉยร้อนมาก
ของแถมครับของแถม
ไม่เผ็ดเลยนะ
ใช่ไม่เผ็ดครับ
อร่อยใช่ไหม
ใช่ครับผม
ซ้ำยังซ้ำยัง
ไม่เป็นเลย
ไอเหมือนน่ะ ยาพารา
ดูดิ
เฮ้ยกินได้ไงเนี่ยโอ้โหปอบแน่นอนเลย
มันเป็นแค่ใส่สีแดงลงไปเฉยครับไม่มีอะไรครับ
เหลือข้างนี่